เดี๋ยวเสียไปพัดลมเข้า เอาผมขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วย วันนี้เราอยู่ในเกม Minecraft นะฮะก็วันนี้เราอยู่ใน mod Dungeon Mod ซึ่งของอยู่ในกล่องของเริ่มต้น ของแม่งเหมือนอุปกรณ์หินทุกอย่าง เหมือนอุปกรณ์หินเลย อาหารก็น้อยมากนะก็ อย่างแรกเก็บกล่อง เนี่ยอุปกรณ์เริ่มต้น อย่างน้อยมันก็อ่า อย่างน้อยมันก็ไม่เหมือนไอตอน part แรกๆตอนที่เล่นใน หนึ่งจุดสิบเจ็ด หรือ หนึ่งจุดหก นี่ไม่รู้ โอ้ you shit เฮ้ยชุดเกราะบวกเยอะวะ กูคิดว่าชุดเกราะไม่กากเลย เอ้ยหนูมานี่ ไอ้หนูหมูด่า ไอ้หมู โอ้ไอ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  มึงอะไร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  สะดุ้งหมดไอ้ ไอ้สันขวานเนี่ยเอ้ยสายแดง มานี่ก่อนไอ้หมูมานี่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  มานี่มานี่มานี่มึงมานี่มึงมานี่ โอ้ยเล่นยาว มึงมานี่เอ้ากูมี หัวใจเพิ่มมาอีกหนึ่งดวงเหรอมึงมานี่มึงมานี่ไอ้มึงมานี่ ได้อะไรวะ ได้ขวาน ขวาน damage เท่าไหร่ไม่บอกกูด้วยนะ ก็ตัดเร็วอยู่ ตัดเร็วอยู่ อย่างแรกที่ขาดไม่ได้เลยนะก็ โอ้ ขวานไม่ค่อยจอกเลย ขวานก็จะจอกขุดช้าชิบหาย ขุดโคตรช้าเลย น่าจะใช้ขวานจาก dungeon mod นะโอเค ถ้าคิดได้อย่างนั้นแล้วก็โยนทิ้งเลยกันเฮ้ยไม่ไม่ไม่ อะไร เสียงตัวอะไร โอ้ย fuck you ไอ้นี่ ไอ้เชี่ยนี่โอ้ย เฮ้ยอุ้ย เออ คือไม่จอโคตรมืดเลย นี่ปรับแสงสุดแล้วนะทำไมมืดเงี้ย โอ้ย เหมืองลึกอีก อืม อืมไอ้น้ำมวยตัวเชี่ยแล้วนะ ตัวเชี่ยอะไรกูอยากลงอะนะ อุ้ยตัวห่าเลยวะนะ เดี๋ยวกูเหมือนมีท็อตเลย เขาเสียงเสียง โอ้เสียงพีเลเจอร์ ไอ้พวกเชี่ยนี่ อืม เอาโง่ ไอ้พวกโง่ เอ้ยตัวธงตกแล้วโอ้ย ไอ้ ตัวอะไรวะเนี่ย โอ้โหไอ้ไอ้ไอ้เปรต ไอ้เปรต โอ้ยตก โอ้ย มึงมาดิอืมลงไป โอเคกูเจอมึงละ
มื้อนี้กินมาม่า
มานี่ มานี่มานี่
สั่งแกไปได้เลย
อยู่ไหน กูอยู่บนหัวกู ไอ้เชี่ยมาจากไหนวะ ไม่รู้ปากท็อตก่อนละ
ถ้ามันมีคนละครึ่งก็ดีอะเนาะ
ไม่รู้กูปากท็อตก่อน ท็อตก็น้อยอีก โอ้ย เฮ้ย โอเค รู้แล้ววิธีทำถ่าน มันมืดเร็วจังวะ
ฮะ ลาเขาไปเที่ยวหาดเนี่ย
โอเคไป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 ขุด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 
เชียงกลาง
รีบขุด เห็นแล้วขุดเร็วกว่าหินแล้ววะ
บ้านตึกเชียงกลาง
ถึงแม้จะประสิทธิภาพพอๆกับหินแต่อย่างน้อยก็เร็วกว่า
แล้วเอามือจกเอาอย่างนั้นน่ะ
โอเค ครับ furnace
แล้วก็ชายหาดเลย
ครับ furnace
เป็นล้มกลางเป็นเมืองโล่งไปนั่ง
furnace ดีวะ สวย furnace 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 ตัดไม้ไว้ เอาไม้มา ต้องใช้หินนิดนึง อย่าเข้ามานะเว้ยกูมีดาบนะ อย่าเข้ามานะ
โอ้โหว่ามัน
กูมีดาบด้วยมันละเลฟาดมึงด้วย
ว่า เขาก็อ่านไม่ทันไง อะไรเอาห้าของมันไหวเอา
โอเคสวย เอาไอ้ชิ้นนี้เข้าไปแทน
สองชั่วโมง เมื่อสักครู่สองชั่วโมง
โอ้ยเหี้ย โอ้มันอยู่ด้านล่าง
รู้แล้ว
กูไม่มีธนูนะ
หาดอะไรว่าว่าบ้านตึก
ไม่มีธนู เสียงตัวเลยวะ โอ้โหไอ้เหี้ย ต้องลงไปแล้วแหละ ขนาดนี้มาขนาดนี้ต้องลงแล้วแหละ ต้องลงแล้วแหละ ไม่ขุดไม่ขุดตัวคาบช้านิ้วขวานี้
ลูกน้องตัวเองตัวเองโอ้โหเนาะ <laughs> ตอนมันเอาใบไปสมัครกันสมัคร
เนี่ย เอาทอชมา
โทษเลยไม่ได้ตำรวจสักอันนี้ใบสมัครลูกลูกก็ได้ลูกพ่อก็ได้
โอเค จะโดดยังไงให้มันไม่เจ็บตัวให้เจ็บตัวน้อยที่สุดจะโดดยังไงวะ จะโดดยังไงอะ คือคือคำถามเนี่ย คือคำถามตัวเนี้ยคือมีปัญหาอย่างหนึ่งเว้ยคืออยากรู้ว่าโดดลงไปยังไงให้มันไม่เจ็บ อืมสงสัยไหม โอเครู้ละ ในเมื่อมันโดดลงไปแล้วเจ็บใช่ไหมท่านผู้ชมก็ขุดตรงนี้ โอ้เฮ้ยตรงนี้ได้ตรงนี้ได้ อาจจะเจ็บนิดนึงแต่ก็
บรรยากาศเดี๋ยวนี้
นี่ อาจจะเจ็บนิดนึง กูไม่รู้ละกูปาดทอสก่อนกูไม่รู้ละ โอ้ยชิ ไอชินี่ถือลูกลงมาตีกูโอ้มันถือมันใส่ธงพีเรนเจอร์ด้วยน่ะ
เออเออเออ
ไอชินี่ กูปากกูปาก เออนั่นสวยโอ้ย หมาอะไรตีตูดกู อืมแตกหนึ่ง ไอ้เหี้ยไอ้ skeleton ปืนเป็นปืนกลไงวะ ยิง แตก โอ้ยด้านหลัง อืมสวย อืม โอเคขุดก่อน โอ้ยยังไม่หมดอีกเหรอวะ สงสัยไม่อยู่กูไม่ได้ละ อยู่ร่วมโลกกันไม่ได้ใช่ไหม skeleton เอ้ยไอ้นี่ ลงมาดิ ลอยอยู่นั่นเลย ไม่ครับมันเปลี่ยนเสียงหรือเปล่าวะ ถ้าเสียงอีกไม่ต้องถามมันคือลง mod เฮ้ย skeleton มันอยู่ไหน
ไม่ได้ให้เอาอย่างหาไปหมดแล้วเนาะพักได้ใส่เกลือเนาะ
ยิงอยู่นั่นแหละไอ้สังขวานไอ้ถุงปุ๋ย
แต่ก่อนกูก็เคยตำพัก
กูเห็นนะ กูเห็นมึงนะ
เดี๋ยวนี้กินตามเนาะน้องกิน
กูเห็นนะ กูเห็นนะไอ้หนู โอเคมี copper ด่วน copper ทำได้วะ เฮ้ย เอ้ยเอ้ยบรู
ระวังนะ นี่
เอ้ยแตก
โอ้โหเพียบเลยไก่น้อยเรา
กูไม่รู้เลยหาที่หลบก่อน
มันอย่างอย่างเดียวอะ
โอ้ย creeper
น้อย
โอ้ man ขอ search หาอะไรก่อน
จะฟังใครก็ต้องให้ก็ต้อง
ถ้าเขียนว่า copper เอาไปทำได้วะ copper เฮ้ยเอาทำชุดเกราะได้เฮ้ย เฮ้ยอย่างนี้ก็สวยครับ damage
ห้าบุกโ
damage ห้า เออเท่ากันเลย แต่สิ่งเนี้ยได้ดีสุด copper hammer copper hammer เฮ้ยไอ้เชี่ยนี่ damage สูงว่ะ โอเคไม่รู้ละแต่รู้คือไอ้นี่ damage สูงมาก แต่ iron เนี่ย iron ไม่รู้อ่ะ โอ้โห อือเอามาทำไอ้เหี้ย ช่วยอะไรกูได้วะ เชี่ยอะไรกูได้วะโอ้ย ไอ้เชี่ยนี่ จอบกูใช่ไหมฮะมีหับมึงเหรอ
เดี๋ยวผม
โอ้ยตุ่มสวย
ตายไปฆ่าคนรวยไหน
ตุ่ม แล้วฟาดหน้าเดียวแตกเลยเหรอ
นี่ก็จะได้จัก
มาจากไหนวะด้านบน ไอ้นี่ก็ ตีกูดีจังเลย ไม่กินมึงลงมา มึงลงมา
ตอนเจ้า
ไม่กินมึงลงมาไอ้
แล้วมันเอาออกได้
กูจะตายแล้วเนี่ย
ไม่
ไอ้ฮะ โอ้โหดาบจะแตกแล้ว ถ้าทำดาบ copper มันจะดีไหมวะ แม่งกำลังเปิดของอยู่เลยอีก ที่จะทุน มาอีกแล้วใช่ไหมเกิดนะใช่ไหมไหนมันเกิดตรงไหนมานี่ ปากท็อตแม่งหมดอะมาดิ ไม่ต้องเกิดไอ้ที่ นี่กูเจอตัวมันเสกแล้ว อย่าตูดกูนะใช่ไหม นี่หาป้าม
เออมึงดูดิ ลงมาเจอตัวเหี้ย
แม่งไง โอเค อืมอยู่ไหน กูต้องวิ่งอยู่ตลอดนี่ไง มึงจะเอาไงหึ เนี่ยป้ามึง ต้องใช้หนูยิงแน่เลย ที่หนูเนี่ย กูแสง คู่ปาก มึงก็ด้วยไอ้น่ารำคาญ กูโดน dislike แน่เลย
แล้วว่าพี่ผมไม่ได้กินนี่กาแฟมันจะ
มึงยังจะยิงกูอีก เดี๋ยวก็ เสือสลาม ฮะ
เขากะ เขาคว้านควันหัวแล้ว
นี่นี่ลูกตุ่ม ลูกตุ่ม copper โอ้ใช้ copper block เลยโอ้แพงงัว ไม่เป็นไร ง่ายอยู่เรียบร้อย เรียบร้อยครับพี่น้อง เรียบร้อยได้อาวุธใหม่แล้ว โยนทิ้งเลยกัน ได้อาวุธใหม่แล้วกู ขวานใน dungeon มันมันเอาขุดโต๊ะคราฟไม่ได้วะ อืม เฮ้ย ไม่แก้ว หนีครับเออมึงหนีมึงหนีมึงหนีทำไม หืม หืม เฮ้ยตีไม่เข้าวะ เย้กูมาธนูนะไอ้นี่ เย้กูมาธนูนะ
อย่าโดนอย่าโดน อย่าโดน
โอเคมาทดสอบ
เอามาเท่า
เข้ามา มึงเข้ามา
เยี่ยวแบงเขาต่อจะเตะเกาเหนียงห้อยอ่ะ ใช่ไม่ดี วายลงไปเยี่ยวตรงนั้นตรงนี้แต่หมูเยี่ยวลงไปอ่ะ แบบนี้กล้วยได้เยี่ยวนั่นน่ะ
เป็นแบบ นี่ออดไอ้ตัวเหี้ยเริ่มรำคาญเมื่อนะ
มันต้องได้อย่างนี้
โอ้ไม่มองไม่เห็นเหี้ยเลยเลย แตก แล้วก็ไม่ดอกส้นตีเล็กกูเหมือนกัน
ถ้ามันจะเล่นได้มันก็เล่นตัวน้อยแม่มันชอบหลักเยี่ยวมัน
อย่าเล่นกัดก้อนนะ เล่นตีนะ
เชี่ยอะไรเนี่ย ขวานดามีเท่าไหร่วะ
มี
ไม่ฐานไหม ไม่ไม่ต้องรอ part ไหนอะความชิบหายไม่ได้อยู่ part ไหนอยู่ part นี่แหละอุ้ยอะไรอะ เฮ้ย เฮ้ยมันอะไร
ถ้ามึงพูดเข้าเออ
ลืมชื่ออะไรวะ
มึงจะมึงจะติด
มันชื่ออะไรนะ
อยู่ในบ้านมึงออกไปไหนอ่ะติด
อ่ามันลืมชื่อที่มันมีโกลเบอรี่อ่ะเอ่อ เฮียอะไรวะ เฮียอะไรวะ
กูต้องไปไหน
เออเออเดี๋ยวขึ้นชื่อแล้วกันเผื่อ ลืมเหมือนชื่ออะไรวะขึ้นเดี๋ยวขึ้นให้ดู โอ้โกเบอรี่ไม่ตกไปละ โอ้ ไบโอมดีแล้วเนี่ย มันท่าน ไอ้เชี่ยสลามก็มี สวย แล้วขวานไม่ตีเหรอวะ เฮ้สงสัยว่าต้องเปิดบูใส่แม่งมั้ง หืมหืม ฟาดสองทีตาย ไม่รู้ฟาดสองที damage น้อยกว่าไอ้เหี้ยนี่กูอีก แตก
ใส่ก็เดี๋ยวซิกมา
มึงอีกแก้วเหรอ โอ้ยไอ้ นี่ฮับเหรอ
ขี่ไฟเอาค่ะ
ไอ้นี่
ต้องก็ขี่ซับ
ตามกูดีจังเลย
เรียนขี่
โอ้มันจะหืม
ซับแขนจ้า
หืมหืมหืม เข้ามา หืม กระทืบเก่งยังเลย เหมือนเก่งมากวะเก่งมากเหรอเสิร์ช จะตายห่าอีก มึงคิดว่าเหล็กคนเหล็กหนุด มึงอีกแล้วนะ มานี่ดิ นี่ครับแป้ม นิ้วมันก็เป็นนี้ไม่รู้นิ้วชา เอ้ยกูอยากปิดคลิปตอนนี้นะเว้ย
เอาแห้ง
เดี๋ยวคลิปมันจะสั้นเกินนะเลย
ไปก็ไปซื้อแห้ง ประเดี๋ยว แมงดาประเดี๋ยว ข้าที่เขาไปซื้อไหนน้ำ
เฮ้ย
ห้องจะเอาผงใส่บ้านนั้น
อู้กูเจอของดีละ นิ้วเป็นงี้อะไรครับ ไม่นิ้วบ้าบอวะ
ประมาณนั้น
ทองขุดได้ไหม โอเคขุดได้ สวย mod dungeon อัปเดตใหม่ไม่มีตัวหน้ารำคาญดิ
ไปเย็นๆตะวันก็ขาย
เอาโล่ โล่กูหาย
ห้าโมงก็ออก
โล่กูแตก
ลองอยู่ที่นั่นนะ
โล่กูแตกโล่กูแตกมึงก็ต้องแตก หุบปากดิอือหือ
อยู่กับแม่
เอ๊ะ ไม่ได้เหรอ
เล่นนั่ง
โอ้ไม่ได้วะแย่ แย่วะ ไม่แย่ว่ะ นี่ๆกูเห็น หมุนหาป้าเฮ้ยธนูทำธนูทำ damage ได้ ต้องโดนกูสักหน่อยแล้วโดนสักหน่อยแล้ว
ไปช่วงไป
กวนกูเนี้ยไอ้ ไอ้ถุนหลี จะแบ่งสักหน่อยเอามาแบ่งสักหน่อยเฮีย เราใช้หมดก็แย่เลย
แกงเต่านี่ก็ได้ แต่ก็ไม่น่าไว้วันนี้
เฮ้ยมันปลูกในถ้ำได้ไหมวะ
เรื่องมาตีน่ะ หม้อมาตั้งเนี่ย
กูต้นไม้ปลูกในถ้ำได้ไหมวะ
น้ำก็ใส่น้ำเดือดเอาพริกลง
เฮ้ยกูเอามาปลูกในถ้ำได้ไหมวะ
นั่นเนี่ยมันก็เลือกก็เต้า
เฮ้ยกูบ้าวะไอ้ไอ้สัตว์จะเอาต้นไม้มาปลูกในถ้ำ ไม่น่ามีเท่าไหร่วะ มันทำได้ด้วยเหรอ
น้ำ
โอ้โห
ว่า
เออ
น้ำไทยน่ะ
ไอเทคเป็ด โอ้ยเทคเป็ดโอ้ ไอ้ไอ เป็นยี่นักเหรอ เป็นยี่นักเหรอ ขอธนู เฮ้ย อะไรอะ อะไรอีก อะไรเนี่ย อืม
เอาแค่หรือป้าย
ยิงแล้วกูฆ่า อืม เฮ้ยธนู กูเคียวบวกกันเลยธนูจะแตกละ สวย
ที่เขียนหักคอ ใช่ ใช่รถมันที่เขียน
เฮ้ยกูเจอสองตัว ไอ้สองตัว ไอ้ชิ้นนี่ก็อะไร
อ่านภาษาพูดเป็นคนละคำ ก็น้ำใส่ เอาพริกใส่
ไอ้เชี่ยพวกนี้เนี่ย
ลาพริกเกลือแล้วเอาเกลือเอาพริก
มึงจะไปไหนก็ไปอย่ามาอยู่ใกล้กูพวกผีน่าเกลียด
เครื่องปรุง
แม่งน่ารำคาญเสกไฟอยู่นั่นแหละเดี๋ยวเอาไฟมึงน่ะยัดปาก
น้ำเติมเข้าไปแล้วก็
แม่งเสกนั่นแหละน่ารำคาญ ที่แคลเซียมใส่ชุดทองมาอีกอะ ใส่หาเมื่อ ธนูหมดวะ ธนูหมดก็ กูวิ่งใส่วิ่งใส่ กูวิ่งใส่ดิ ลูกธนูหมดทำไงก็วิ่งใส่เลย ง่ายดี ง่ายดี ธนู power หนึ่ง กูแตก อยู่ในมือกูแค่ไม่กี่วิก็แตก เก็บไว้กันธนู power หนึ่ง อ่าปิดคลิปตรงนี้เลยดีไหมเนี่ยอืม โอเค ปิดคลิปตรงนี้แม่งเลยกัน เดี๋ยวไปปิดตรงนู้นหรอ มันไม่มีถ่านแล้วอ่ะ เฮ้ยไม่มีถ่าน เอาไม้ไปเผาก็ไม่ได้เลย โอเคแล้วผมก็ขอปิดคลิปเท่านี้ฮะใครชอบอย่าลืมกดไลค์ด้วยวันนี้มีแค่นี้แม่งตัวเหี้ยเลยเต็มท่ามันเนี่ยมาอีกแล้ว มาอีกแล้วแล้วกูไม่มีลูกธนูด้วยนะ กูจะเอาดาบกูเนี่ยตีหน้ามึง กูเอาดาบกูเนี่ยตีหน้ามึง เอาดาบในมอสมันตีเข้ากูเอาดาบในมอสกูตีมึงไม่เข้าเนี่ยนะ What the fuck มึงจะหนีไปไหน ไม่สนกูสู้มึงมานี่มึงจะหนีไปไหน ไอ้ผีบัดไอ้บัดซบหนีหาป้ามึงไง หนีหาป้ามึงเหรอ มานี่ดี ขอสักทีเถอะ สู้มึงทั้งวันนะบอกเลยสู้มึงได้ทั้งวัน เขาอยู่ในเหมืองกูทุกวัน แตก ไปอยู่ไหนด้านบนด้านบนด้านบน เดี๋ยวกูมีธนูนะเดี๋ยวกูมีธนูนะเดี๋ยวกูมีลูกธนูนะกูยิงให้ไส้แตก ยิงให้ไส้แตกเลย ลงมาไอ้หนู ไม่ได้เด็ก สงสัยว่ากูต้องใช้แบบนี้แล้วสินะ เดี๋ยวต้องสู้พวกมึงแบบนี้แล้วแหละ โอ้ยหืมหืม อืม ข้าขอฆ่ามึงไม่สักตัวมึงก็อีตัวสลาม พี่ปิดคลิปมันนะ
โอ้เมื่อวานนี้กูก็พูดอะไรไว้อะ
กูจะปิดคลิปแล้วเนี่ย ไม่ดิ ต้องดูก่อนแม่งอยู่ มึงออกไปจากกล้องกูดิชินี่ ออกไปแล้วอย่าโผล่มานะ ก็ขึ้นดีกว่า ขึ้นดีกว่า ด้านล่างไม่อันตราย โอ้ยไหนไม่สำคัญโยนทิ้งหมดอะ เว้ย โอเค ขึ้นดีกว่า เดี๋ยวตัดคลิปไปตอนขึ้นด้านบนเสร็จเลยกัน ไม่เชี่ยไม่รู้เต็มด้านล่างเลย ถ้าเจอ monster ก็จะพยายามเอาที่ตีมันแล้วกัน <laughs> กูไก่ปิดคลิปนะมาเจอมึงไง ต้องสู้สักหน่อยแล้ว ในเมื่อกูปิดคลิปมึงเข้ามากวนมึงก็ต้องแตก แตก สวย แตก เดินมึงแล้วพีแรนเจอร์ แบดโอมินฮะมึงคิดว่ากูจะเข้าหมู่บ้านไอ้สัส มึงยังไม่หมดอีกเหรอ กูถามจริง ยังไม่หมดอีกเหรอ กูถามจริงไม่หมดอีกเหรอ ไอ้ที่นี่ตามกูขึ้นมาด้านบนอีก บ้านพ่อมึงปล่อยไฟแช็กกันหน่อยเลย โอเคปิดคลิปนี้ถ้าชอบอย่าลืมกดได้แม่งน่ารำคาญชิบหาย
The fury shakes the ground. I've come to take my crown. I'm rising up, my heart is.